อ้ายมาเลยได้ค่ะนางเอกทั้งหาคน
โอ้เอาคือบ่เอามาคนเดียวเอามายังเบิด
เอาให้อ้ายเลือกเอาอ้ายสิเอาผู้ใด
ให้เลือกเอา
แมน
นางเอก เอ็ม วี เพลงเขา
เลือกเลยค่ะ
ชื่อว่าจะไหนครับเนี่ย
ชื่อลูกแก้วจ้ะ
ลูกแก้ว
โอ้ของจองก็เจ้าเลย
ลูกกอกโอ้โห อันนี้ซื้ออย่างนี้
บิวตี้ค่ะ
บิวตี้ของ
ของของของกับมึง มึงเลย
บิวตัด
เอออันนี้ดิ
อันนี้เนาะ
เออ
อันนี้อันนี้คืออย่าง
กองก่อยค่ะ
กองก่อย
ของจองกับมึงนะฮะ
กองกู
เออ
นี่คืออย่าง
ชื่อบูมค่ะ
บูม
โอ้ บับ
เออเอาเลย
คนยืนหัวดอยอยู่นี่เขามาถามนะ
เออเอาเอาผู้นี้แหละสัตว์ไป เอาผู้นี้แหละ ขี้โกไม่หมานซื้อเพียงนะ ผู้นี้แหละ
สิริ รถไฟฟ้าเปิดไม่ติดทำยังไง
คุณเห็นสายสีดำตรงท้ายรถนั่นไหม อย่าไปถอดมันเด็ดขาด ถ้าถอดแล้วอย่าใส่เข้าไปคืนถ้าเผลอใส่คืนก็อย่าถอดเพราะมันจะระเบิด